ปล่อยให้น้ำตาไหลลงมา ปล่อยให้เวลามันได้ทำหน้าที่ ร้องมันออกมา ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเจ้าน้ำตา และเมื่อเธอรู้สึกพร้อมเมื่อไร ค่อยลุกขึ้นใหม่เพราะวันข้างหน้า รอเห็นรอยยิ้มของเธอเสมอ
ซีขอแนะนำแอสตาแซนทีนจากสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ผสานน้ำมันและอื่นๆ รวม 14 ชนิด แอสตาเซีย 14 Complex CMF มอบความห่วงใยใส่ใจคนที่คุณรัก ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราคนนี้เป็นสาวสวยสุดๆ ผมเป็นแฟนคลับเขามานานครับ ขอต้อนรับนะครับ คุณนิวนภัสสรครั
โอ้ยสวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
แต่
โอ้ เปิดรายการได้ยิ่งใหญ่มาก
วันนี้ดูเหงาๆนิดนึงปกติแล้วข้างหลังนี้จะเป็นนักดนตรีใช่
แฟนใช่ไหมรีบไปไหนแล้วรีบไปไหน
ก็ธรรมดาแหละเขาเรียกว่าอะไรไม่สำนึกในบุญคุณหรอกเพราะว่ารับงานไงเอาไว้
แล้วเราอ่ะไม่มีงาน
ไม่มีงานช่วงนี้ไม่มีงานทำ
พักบ้าง เพราะว่างานเยอะแล้ว
อยากพักบ้างเลยโอ้ยงานเยอะๆเดี๋ยวโอเคเพราะตอนนี้เงินอยู่ที่เมียหมดเลยไม่ได้อยู่ที่ผัวเลยสวัสดีครับผม
อ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีมากเลยค่ะ
แหมต้องบอกนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะจริงๆเราเจอกันมานานนะครับพอดีมีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งด้วยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะยินดีต้อนรับ แขกรับเชิญค่ะ
คนเราเนี่ยหาทางโน้นโลกชื่ออะไรครับ
แฮปปี้ครับ
เนี่ยมันอารมณ์ดีจริงๆเลย อันนี้กี่ขวบแล้ว
10 เดือนค่ะ
ฮะ
10 เดือนตัวขนาดนี้เลย
10 เดือนตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว กินง่ายถ่ายคล่องนอนยาว
เลี้ยงง่ายจังเลยลูกเอ้ย่ล่าสุดถ้าได้ติดตามเปิดค่ายใหม่นี้คือคุณเป็นศิลปินดูโอมากี่ปีนะครับ
ใช เป็นศิลปินมา 20 ปีค่ะ
คู่มาโดยตลอด
ครั้งนี้ฉายเดี่ยว
ไม่ได้ฉายเดี่ยวธรรมดาด้วยนะเปิดค่ายเลย
ใช่ค่ะ
ผมอ่านชื่อค่ายไม่ออกจริงค่ายคุณชื่อว่า
บิบบิดี้ค่ะ
บิบบิดี้นี่คืออะไร
บิบบิดี้คือเป็นคำของนางฟ้าแม่ทูนหัวเวลาร้องเพลงให้ซินเดอเรลล่าเสกฟักทองเสกรองเท้าแก้วเสกนั่นเสกนี่ให้
เขาพูดคำว่าบิบบิดี้เหรอ
บิบบิดี้บิบบูอะไรเงี้ย
และเจ้าคำที่พิเศษคาถานั่นน่ะหรือคือบิบบิดี้บ๊อบบิดี้บู
อะไรทำไมถึงอยากทำค่ายเลยอ่ะ
อยากทำเพลงอยากปั้นเด็กอยากทำรายการประกวดร้องเพลงเจอ partner ที่เป็นดีไซเนอร์ก็เลย
แป๊บนะ
หา
คุณเปิดค่ายเพลงแต่มี partner เป็นดีไซเนอร์มันมีอะไรเกี่ยวกับทำค่ายเพลงไหม
ไม่อะแต่ว่าเขารู้ว่านิวต้องการอะไรและเขามองออกว่าคนอย่างนิวน่าจะไปช่วยเด็กๆที่แบบที่เขามีความฝัน
อ่าฮะ
ได้อะไรเงี้ยคือเขาก็ผลักดันนิวจนทำให้นิวแบบโอเคงั้นตั้งใจเปิดค่ายในฐานะตามหานักร้องและทำซีรีส์ด้วย
อ่า ทำไมคุณทำธุรกิจสีเทาเอาเงินมาฟอกเหรอครับหรือว่าอะไรเฮ้ยมันใช้งบประมาณเท่าไหร่เนี้ย
คือ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
แต่ 8 หลักทุกอย่างคือการลงทุนค่ะ
ทำทุกอย่างเองไหมหรือว่ามีคนมาทำให้คือเรานั่งเป็น CEO
ไม่ค่ะ CEO อยู่นี่ค่ะ
นี่คือ CEO ใช่ไหมรู้ไหมเนี่ยป๊าป๊ามาก็ทำงานเหนื่อยเพราะหนูนะลูก
<laughs> จุดมุ่งหมายมันคือของเราฉะนั้นเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ทั้งหมดเลย
โดยปกติทีมงานเนี่ยสมมติเขามีพงมี prop อะไรใช่ไหมอันนี้เช็ดได้ป่ะครับผมนิ้วอ๋อนี่โตเพราะนิ้วเหรอลูก
<laughs>
เห็นบอกว่าคุณนี่คือหา prop ทำทุกอย่างเอง
ทำทุกอย่างเอง
ทำไมถึงไม่จ้างคนทำไมแบบก็มีน้องก็มีอะไรเราเป็นผู้บริหาร
เงินเราก็ใช้อย่างจำกัดเหมือนกัน
อ๋อ
เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันก็เกิดมาจากงานสร้างสรรค์งานศิลปะแม้แต่ MV ที่ถ่ายไปของนิวก็ทำกันเองหมดเลยขอ CEO ไปพักก่อน
เดี๋ยวมาใหม่นะลูกพอเราต้องสร้างศิลปินเนี่ยเครียดไหมเนี่ยคือคุณเครียดไหม
เครียดในการคัดเลือกคนในการปฏิเสธความฝันของคนอะไรเงี้ยเราตั้งใจอยากจะสานต่อความเป็นดีว่าให้กับเด็กรุ่นต่อๆไปไม่ต้องร้องแบบดีว่ามาเลยก็ได้นะมาฝึกกับพี่นิวก็ได้มาฝึกกับค่ายก็ได้แต่ว่าคุณจะต้อง มีซอสมาให้ด้วยอ่ะคือมันต้องเก่งมาสักนิดหน่อยแล้วว่าอะไรเงี้ย
เนาะเพราะว่าคือไม่งั้นถ้ามันต้องนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่แรกมันจะเหนื่อยนิดนึงอนาคตอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ณตอนนี้ขอก่อน
ใช่ ค่ะ นิวบอกกับซีว่าจริงๆนิวเป็นคนที่ไม่ได้ร้องเพลงเก่งตั้งแต่ตอนที่เราเจอกันตะกี้
ถ้านิวนภัสสรไม่ได้ร้องเพลงเก่งพวกเราคงร้องเฮี้ยมากอ่ะบอกเลยแหละคือนึกออกไหม
ไม่ใช่ คือจะบอกว่าตอนเด็กประถมเลยอ่ะก็ร้องเพลงปกตินี่แหละเหมือนเด็กปกติไม่ได้เรียนร้องเพลงแต่ว่าโชคดีที่ว่านิวอยู่ในโรงเรียนคริสเตียนจะร้องเพลงในโบสถ์หรือว่าร้องเพลงพระเยซูอะไรเงี้ยกันแบบ
มีไหมเพลงนี้เพลงละครังกังวานใจสดใสแหล่เบิกบานคุณเคยร้องเพลงนี้ไหม
อ๋อไม่มี พระทรงบังเกิดโลกจงยิน
น้องดินดี
ธุลีโนรัก
พระเจ้า ลายภาษาดูดิกูยังร้องเพลงเมโลดี้หลักอยู่เลยอ่ะแล้วบอกร้องไม่ดีได้ไงอ่ะ
ตอนเด็กๆก็เลยฟังและร้องเยอะแล้วก็ไปอยู่ในคณะนักร้องประสานเสียงอะไรเงี้ยแต่พอประกวดร้องเพลงอ่ะตอนเด็กอ่ะแล้วเราแบบไม่เข้าใจการแบบร้องใหญ่อ่ะร้อง
ร้องอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้สายนั้นไงก็เลยต้องฝึกตั้งแต่แบบว่าตัวชิดกำแพงบ้านแล้วก็ร้องให้ถึงหน้าบ้านอ่ะเอาแค่นั้นเลยนี่แหละคือการฝึกของนิว
มีไหมตรงข้ามบ้านเขาตะโกนด่ากลับมามึงร้องอะไรมีไหม
เขารู้จักกันเขาไม่ว่าหรอก
อ๋อ
ที่เขาบอกว่ามีเทคนิคแบบว่าให้เป่ากระดาษทิชชู่ติดกำแพงอ่ะเคยทำปะมันคือการฝึกลมหายใจให้ยาวๆอ่ะ1 2 3
ไม่ได้อ่ะมันจะเป็นไปได้ไง
1 2
เชี่ยเอาปรบมือนะครับรออะไรฮะ คุณก่อนเป็นนักร้องนี่คุณไปอยู่วัดเส้าหลินมาก่อนป่ะเมื่อก่อนร้องเพลงไม่ดีแล้วเล่นไง
ก็ฝึกไปเรื่อยๆฟังเยอะๆเคยร้องเพลงแล้วแบบรุ่นพี่แบบที่เป็นนักร้องในร้านเขาบอกว่า ฝึกเยอะๆนะฝึกเยอะๆยังไงอะฟังจนจำทุกอย่างทุกลมหายใจทุกเมโลดี้ให้ได้อะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เขาสอนมา
ปกติเวลาเราร้องคาราโอเกะยังไงจอย จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาอะไรเงี้ยแต่ของคุณเนี่ยคือจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาไอคนร้องต่อคือไม่กล้าร้องนี่จริงป่ะ
ไม่ขนาดนั้นเราก็ entertain เพื่อนเราไง
อ๋อ
ร้องเพราะไปมันก็ไม่หนุกนะมันต้องแบบขำๆว่าเวลาคาราโอเกะแล้วเพื่อนๆอ่ะชอบให้ร้องให้ฟังแต่เราอ่ะอยากฟังเพื่อนร้องบ้างเราเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ย
เพราะเราร้องประจำอยู่แล้ว
ใช่
เวลาเป็นศิลปินก็เรื่องหนึ่งนะแต่พอเราเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของค่ายด้วยคุณดุไหม
นิวไม่ดุแต่เพื่อนเพื่อนนิวคนดุ
ทำไมดุเรื่องอะไรอ่ะ
วินัยสิ่งสำคัญที่สุดของน้องๆที่มีในค่ายคือต้องมีวินัย
อืม
วินัยในการฝึกซ้อมสมมติว่านิวให้แบบฝึกหัดในการแบบไปซ้อมไปฝึกกันมาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ต้องมาไล่โน้ตโดเรมีอะไรกันใหม่หรือว่าฝึกลมหายใจใหม่
อืม อืม
นี่คือพื้นฐานที่
เบสิก
basic และน่าจะเป็น standard ของค่ายที่แบบเราอยากจะให้เขาในสเกลเรื่องนี้อะไรเงี้ย
คือถ้าสมมุติว่าผมเป็นเด็กในค่ายพี่นิวพี่นิวให้แบบฝึกหัดไปแล้วผมบอกพี่นิวทำไม่เป็นอ่ะผมไม่ได้ทำเลยที่พี่นิวบอก
ฝึกให้ดูยังที่บอกว่าให้ส่งการบ้านมาเป็นคลิปอะพี่อยากให้น้องทำทุกวันนะทุกเช้าในห้องน้ำก็ยังดีอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าผมไม่ feel อ่ะพี่
ถ้าผมไม่ feel พี่ว่าเรามาคุยกันใหม่ไหมถ้าหากว่าอยู่กับพี่ต้องเป็นคนที่มีวินัยและฝึกฝนอย่างมาก
นี่ถ้าถามผมนะ ผมกลัวอย่างนี้มากกว่านะ
อ๋อ
ถ้าแวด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 เนี่ยผมยังไม่รู้สึกอย่างเงี้ยผมรู้สึกหนาวมากกว่า
อ๋อ
ก็คือคุยอย่างนี้ไหม
ก็คืออย่างเงี้ยค่ะบางคนไม่มีเวลาจริงๆเขาก็จะส่งมาบอกว่าพี่คะหนูขอโทษนะคะหนูไม่มีเวลาฝึกค่ะอะไรเงี้ย
แล้วเวลาเขาบอกว่าหนูไม่มีเวลาเนี่ย
เข้าใจแต่ก็ขอให้มีมาส่งบ้างก็ยังดีอะไรเงี้ย
มีตอนนี้มีศิลปินในค่าย
ค่ะ
กี่คนครับ
ถ้ารวมศิลปินฝึกหัดก็ทั้งหมด21คนค่ะเอามาทำไมเยอะใช่ป่ะ
เฮ้ย นี่คือจริงจังมากเลยนะเนี่ย
มีลูกเยอะเลยอ่ะ
จริงจังมากเลยเนี่ย
นิวเลยอยากจะบอกน้องๆไม่ว่าจะเป็นน้องในค่ายหรือว่าทุกๆคนที่ได้ดูรายการเนี่ยกว่าที่ศิลปินเขาจะแบบเรียกตัวเองว่าศิลปินจริงๆเขาใช้เวลายาวนานมากซึ่งโอเคยุคนี้เนี่ยคนจะเป็นศิลปินมันง่ายแค่เราร้องเพลงเป็นเรา
อืม อืมอืม
อัพโหลดลงในโซเชียลมีเดียปุ๊บปั๊บเดี๋ยวคนนั้นคนนี้มากดไลค์ก็ได้กลายเป็นศิลปินหรือว่าจะทำเพลงเองปล่อยเองเนี่ยมันง่ายมากแต่ความง่ายก็อยากจะให้รู้สึกว่าจริงจังกับมันและใส่ใจใส่รายละเอียดแล้วก็มีวินัยกับการเป็นนักร้องเป็นศิลปินอะไรเงี้ย
อันนี้เห็นด้วยเลยนี่สำคัญมากนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะบางทีพออะไรที่มันได้มาง่ายมันทำให้เราอ่ะไม่ได้เคารพในอาชีพของเรา
ใช่
พอชื่อเสียงมันมาเร็วปุ๊บอ่ะ
อืม
มันทำให้เราลืมเบสิกที่มันเป็นพื้นฐานเพราะว่าความเป็นมืออาชีพคือมันต้องทำแบบนั้นความเป็นศิลปินมันไม่ใช่แค่ร้องเพลงเพราะมันต้องเคารพตัวเองเคารพผู้อื่นเคารพเพื่อนร่วมงานด้วย
ค่ะ เบื้องหน้าเบื้องหลังด้วย
เนาะของแบบนี้มันต้องใช้ประสบการณ์เนาะบางทีมันก็สอนกันไม่ได้เดี๋ยวจะมีอะไรในค่ายให้แฟนๆของพี่นิวเนี่ยได้เห็นบ้าง
ใช่ ตอนนี้กำลังทำน้องที่ประกวดคายตะขาบแล้วได้รางวัลได้ชนะเลิศก็คือเป็นคู่ดูโอนิวก็จะปั้นเขาเป็นดูโอในยุคนี้แล้วก็จะมีซีรีส์วายค่ะสามารถติดตามได้ในทุกช่องทางมีเดียของค่ายค่ะ
อืม เขาเรียกว่าพอเราเป็นเจ้าของค่ายเนี่ยตอนนี้ก็คือเราต้องใบเบิกทางให้กับลูกๆก่อนหรือว่ายังไงที่คุณออกเพลงเนี้ย
ใช่ในเมื่อเราเป็นเจ้าของค่ายใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นแม่เปิดค่ายเปิดทางกุยทางให้ลูกก่อนโดยการที่ทำซิงเกิลแรก
ชื่อว่า
คนที่เธอควรรักที่สุด
แล้วคุณเคยคิดถึงคนที่จะร้องตามคุณบ้างไหม
<laughs>
ถามจริงอ่ะฟังเพลงนี้ตอนแรกอ่ะคือคิดไหมว่าแบบ แล้วคนฟังจะร้องตามคุณยังไงอ่ะ
คิดว่าฉันนั่นแหละเจ้าของเพลงจะร้องยังไงก่อนเพราะว่า
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือฟังแล้วก็เติร์ดทิลิเบิร์ดเป็นคนแต่งแล้วเติร์ดบอกว่าเนี่ยมันใช่พี่นิวเลยแล้วก็พี่นิวร้องได้ร้องยังไงวะก็ไปหาพยายามหาคีย์ที่แบบใช่ที่สุดเพราะว่ามันหัวมันต่ำแล้วตอนท้ายมันสูงมันกว้างอย่างนี้เลยแล้วก็ไปหาครูครูก็แบบเป็นช่องที่นิวอ่ะไม่เคยใช้แต่มันแข็งแรงพอที่มันจะใช้ได้
สูงแบบ ดูเวลาคนเขานักร้องนะเวลาเขาแบบหาช่องเนี่ยผมไม่เคยเข้าใจอะห้องช่องไหนวะ
หาช่อง
<laughs> ถึงบอกว่าน้องๆใครนะที่ดูรายการแล้วแบบอยากเป็นนักร้องด้วยควรจะมีวินัยแบบเนี้ย เพลงนี้ก็จะบอกว่าดิ่งไม่ดิ่งนะจริงๆแล้วมันคือ empower ป่ะมันเป็นการใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมาพูดแต่เรื่องแบบฉันเป็นคนเจ้าน้ำตาฉันอกหักฉัน
เจ็บๆช้ำๆ
อะไรอย่างนี้แต่นี่คือเป็นเพลงที่เรียกว่าให้กลับมารักตัวเอง
การร้องไห้ไม่ได้แปลว่าฉันเป็นคนเจ้าน้ำตาผมชอบที่มันเป็น
ค่ะ
signature ของคุณมากเลยอ่ะพี่นิว
เพราะเขาก็จะคิดว่า
ตั้งใจไหมพี่นิวคืออย่างนี้ไหม
ตั้งใจเลยแล้วบอกเติร์ดเลยว่าขอเนื้อคำว่าคนเจ้าน้ำตาเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยคือนิวเล่ากับเติร์ดว่านิวอยากได้บรรยากาศนี้บรรยากาศที่ว่ามีคนร้องห่มร้องไห้แต่เพื่อนเข้ามาแล้วลูบหลังลูบไหล่แล้วปลอบใจแล้วบอกว่าร้องไปเถอะแต่ว่าร้องเสร็จแล้วมึงกลับมารักตัวเองนะ
มันโอเคมากนะที่คุณจะบอกคนทั่วไปว่าฉันไม่โอเคงั้นการร้องไห้มันเป็นเครื่องมือเดียวเนาะในการที่เราจะระบาย
ใช่
ถ้าใครจะจ้างผมร้องเพลงนี้ผมจะพูดเลยว่าผมไม่ว่าง
<laughs> เฉพาะเพลงนี้เลยเหรอ
เพลงนี้โดยเฉพาะเลยผมบอกเลยผมไม่ว่าง
ฉันไม่เชื่อเดี๋ยวต้องไปฟัง
ทีมงานเขาส่งมานะคือเรานั่งคุยกันเนี่ยคุณคงคิดใช่ไหมว่าผมร้องเพลงเก่งมากใช่ไหม
ใช่สิ
ใช่ผมร้องแต่มันก็ mix ได้ไงมันก็มี mix เสียงมันมีอะไรอยู่มันยาก
แต่วันนี้เราจะเห็นซีในอีกมิติหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้กันแต่ว่าถามเรื่อง
สเปซ
สเปซก่อนหน้านี้คือกว่าจะแบบมีสเปซเนี่ยคุณไปมูมาคุณไปสายมูเหรอ
ก็ว่างก็ไปหมู่บ้างใครบอกให้ทำอะไรนิวก็ทำให้หมดให้สบายใจอะไรเงี้ย
นานไหมกว่าจะแบบ
หมอทำไม่นานแต่มูนะนานเลย <laughs> พอติดปุ๊บเราก็ต้องบินกลับมา
ก็ต้องไล่ทำแต่ละที่เลย
อีกใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าน่ารักมากเลยนะเอาจริงๆผมถ้าผมเห็นสเปซเนี่ยถ้าผมมีนะเป็นลูกหลงตายเลยเอาจริงๆโคตรหล่อเลยน่ารักมากเลยอ่ะโอเควันนี้ดีใจที่ได้มาเจอพี่นิวก็ขอให้ผมว่านะเท่าที่ผมคุยกับพี่นิวเนี่ยเอาจริงๆเชื่อว่าค่ายนี้ก็จะนำพาเนาะให้น้องๆไปสู่ฝันแน่นอน
หลง ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็ฝากค่ายฝากเพลงอะไรได้เลยครับ
ฝากค่ายนะคะเป็นค่ายใหม่นะคะของนิวเองนะคะ Bibbidi Entertainment นะคะสำหรับใครที่อยากจะฟังเพลงเต็ม MV นะคะก็เข้าไป search ใน YouTube ได้ค่ะที่ Bibbidi Music ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงกันหน่อยครับแต่ก่อนร้องเพลงครับมีเกมให้พี่นิวเล่นขำๆน่ารักน่ารักหนึ่งเกมครับมา
ค่ะ
เกมจำให้ได้ทายให้ถูก กติกา ผู้เล่นจะทายคำจากคำใบ้ตามหมวดที่กำหนดให้ ถ้าผู้เล่นคนแรกตอบถูก ผู้เล่นอีกคนจะต้องจำคำก่อนหน้าและทายคำต่อไป เล่นสลับไปมาจนได้ผู้แพ้ เล่นทั้งหมด 3 รอบ เริ่มที่พี่นิวนะคะ
ค่ะ
ผลไม้ที่มีเปลือกสีเหลืองมักให้ลิงกินค่ะ
กล้วยค่ะ
ชื่อผลไม้นี้มักถูกใช้เป็นชื่อสี
กล้วยส้ม
ราชาของผลไม้ไทยค่ะ
กล้วยส้มทุเรียน
เปลือกสีม่วงเนื้อสีขาว
กล้วยส้มแก้วมังกร
ผิด
ทำไมอ่ะ ก็แก้วมังกรไม่ได้สี
ทุเรียน
ทุเรียน
เฮ้ยสักสามครั้งได้ไหม
แล้วก็ไม่ใช่แก้วมังกรด้วย
แล้วคืออะไรอ๋อมังคุด
มังคุดแก้วมังกรมาสิ
ไอ้เชี่ย
เริ่มที่พี่นิวเหมือนเดิมค่ะ ผลไม้ที่ทำให้เกิดกฎของนิวตัน
เนี่ย
แอปเปิ้ล
มาพี่ซีค่ะ เปลือกสีชมพูเนื้อเม็ดเยอะ
แอปเปิ้ลแก้วมังกร
โอเค ผลไม้นี้นิยมทำไวน์
กล้วยกล้วย เฮ้ยไปกล้วยอะไรวะ
เริ่มที่พี่ซีนะคะ
ค่ะ
ผลสีน้ำเงินนิยมทำเป็นขนมหวาน
บลูเบอร์รี่
ผลมีขนเนื้อหวานฉ่ำ
บลูเบอร์รี่เงาะ
ถูกค่ะ ชื่อขึ้นต้นด้วยอวัยวะในช่องปาก
บลูเบอร์รี่เงาะลิ้นจี่
เพลงตำนานจินตลาพูนลาภ
บลูเบอร์รี่ เงาะลิ้นจี่แตงโม
ผลมีตารอบตัวเนื้อสีเหลือง
บลูเบอร์รี่ เงาะ ลิ้นจี่ แตงโม อะไรแล้ววะ สับปะรด
โอเค
กูจะไปตอบเต่างอยเหี้ยอะไรเนี่ย
ก้านของมันผู้ใหญ่ชอบใช้ตีเด็ก
บลูเบอร์รี่เงาะลิ้นจี่ แตงโม สับปะรด มะพร้าวมะพร้าว
มะยม
มะยม
เอาก้านมะพร้าวตีลูกอ่ะเอางี้ดีกว่าโอ้โหเอาโอเค คุณทำธุรกิจแบบหลายอย่างมากเลยแต่อันนึงนะที่โคตรเดือดเลยที่ผมชอบมากเลยครั้งที่แล้วที่คุณเอาขนมมาให้ผมได้ป่ะ
อ่าฮะอะไรในรายการใช่แล้วค่ะเบิกของค่ะนี่ค่ะ
วันนี้คุณเอามาด้วยใช่ไหม คืออะไรคืออะไรคืออะไรมา อันนี้คือ อัน
Arise Arise ค่ะ
Arise
ข้าวเกรียบที่จิ้มทานกับซอส
Arise
truffle mayo ค่ะ
ทำไมต้องชื่อคำว่า Arise นิว
คือเราปลูกข้าวเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวมาทำจริงๆอะทำขนมก่อนแต่ว่าพอช่วงหนึ่งอะคนเขาก็บอกว่าอยากกินบ้างแต่ว่าเราไม่ส่งแบบทั่วประเทศเราก็เลยเอ๊ะผลิตภัณฑ์ไหนนะขนมอะไรที่มันสามารถทำเป็นแบบส่งต่างจังหวัดได้อะไรเงี้ย
ไม่ อ่าฮะ ก่อนหน้านี้ที่คุณทำที่มันเป็นน้ำพริกหนุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นโชกุปังน้ำพริกหนุ่ม
ขนมปังที่คุณทำเนี่ยมันมาจากไหนเอ่ย
ข้าวค่ะมัน
ข้าวของ
ใช่แบรนด์ New Feel Good
แบรนด์ New Feel Good ก็คือที่เชียงใหม่ที่คุณทำกันแต่ตอนนี้คุณก็เลยอยากทำขนมอันนี้
ที่เชียงใหม่ ค่ะ ใช่
ตอนที่ผมอ่ะที่พี่นิวเอามาให้ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าอันนี้คืออะไรที่ผมจิ้มอยู่เนี่ย
ซอส truffle mayo ค่ะ
ซึ่งคุณทำเอง
ทำเองค่ะเป็น homemade ค่ะ
คือมันอร่อยมากอ่ะขนลุกเลยอ่ะ
มันหอม
หอมมากเคยกินยัง
ลองไหมคะ
เมลมา ยังไม่ทันได้สัมผัสอะไรเลยก็แหมรีบแล้วอร่อยจริงป่ะอร่อยจริงป่ะ
อร่อย
แล้วนี้ต้องสั่งยังไงอ่ะคุณ
ขายในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ search คำว่า
search คำว่า
brand new feel good ค่ะ
brand new feel good หรือข้าวเกรียบ Arise อ่ะโอเคติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าโคตรอร่อยอันนี้ผมให้5ดาวเลยเพราะผมไม่เคยกินข้าวเกรียบอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยแต่คุณระวังนิดนึงนะ
เขาเรียกอะไรใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณเปิดแล้วไป1คำมันระวังหมดนะผมกับเมียนี่เจอมาแล้วไก่กิน2คำเนี่ยหมดนะ
หายวับ
ระวังนะระวังด้วยอ่ะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เจ็บใช่ไหม ปาดน้ำตาที่เธอได้เสียให้เขาเจ็บเพราะเขาไป โลกทั้งใบของเธอกลายเป็นความเหงา
เดินไม่ได้ ลุกไม่ไหว รู้สึกไหม อยากหายใจแต่พอรู้ถึงเขาไปแล้วและไม่กลับมายังมีใครอีกคนอยู่ในกระจกตรงนั้นแม้บาดแผล
บาดแผลยังไม่หาย
ยังไม่หา ย
แต่จำเอาไว้
สุดท้า
สุดท้าย
ย
ก็แค่เข้าไป ก็แค่หัวใจ มันพังลงไปครั้งแต่เธออย่าเพิ่งหมดหวัง
เจ็บสักเท่าไร บอกกับหัวใจ ยังมีตัวเองเสมอ คนที่เธอควรรักที่สุดก็คือเธอ
อย่าไปคิด จะอยู่ยังไงเขาไม่อยู่ข้างเราแล้วบอกกับหัวใจ ว่าเราคือใครสำคัญเท่าไร อย่าให้ความทรงจำในวันนั้นทำให้เราไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากให้รู้ถึงเขาจะไม่กลับมา แค่เธอลองมองดูคนที่อยู่ตรงนั้น ก็แค่หัวใจ
ก็แค่หัวใจ
มันพังลงไปอีกครั้งแต่เธออย่าเพิ่งหมดหวัง
เจ็บสักเท่าไร บอกกับหัวใจ ยังมีตัวเองเสมอ คนที่เธอควรรักที่สุดก็คือเธอ
ก็ คือเธอ ปล่อยให้น้ำตาไหลลงมา ปล่อยให้เวลามันได้ทำหน้าที่ ร้องมันออกมา ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเจ้าน้ำตา แต่เมื่อเธอรู้สึกพร้อมเมื่อไร ให้ลุกขึ้นใหม่เพราะวันข้างหน้า รอเห็นรอยยิ้มของเธอเสมอ
ก็แค่เข้าไป ก็แค่หัวใจ มันพังลงไปอีกครั้งแต่เธออย่าเพิ่งหมดหวัง
บอกกับหัวใจยังมีตัวเองเสมอ
บอกกับหัวใจ
คนที่เธอควรรักที่สุดก็คือเธอ คนที่เราควรรักที่สุด ก็คือ เรา
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับ ร้านชื่อว่าวักก้าครับ Bar and Grill อาหารโคตรอร่อยเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบสไตล์แบบนี้ หรือสไตล์อาหารไทยนะกะเพราเนื้อหรือข้าวผัดเนื้อเนี่ยอร่อยมากๆ อยู่ระหว่างประดิษฐ์มนูธรรม 6 กับ 8 ครับ หาให้เจอนะอยู่ชั้น 2 ร้านจะ happening มาก เดี๋ยวผมจะปักหมุดเอาไว้นะครับ บรรยากาศร้านโคตรชิลโคตรเก๋จะมาเป็นเพื่อนก็ได้ จะมาแบบเป็นแฟนก็ได้ หรือจะเป็นหมู่เพื่อนก็ได้เขาจะมีจัดนะครับมีหลายห้องเลย เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นเชฟเคยไปออก MasterChef ด้วยนะครับเจ๋งมากโคตรเท่และร้องเพลงได้ด้วยทำหลายอย่างมากเลยนะฮะฝากไว้ด้วยครับกับวักก้าบาร์กริลครับ